อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัด ex12 นะครับ sort and split list นะครับ เรารับ input เข้ามาเป็น string นะครับ มันมีที่คั่นด้วย semicolon กับ comma นะครับ โดย string เนี่ยที่รับเข้านะครับ เราแปลงเป็น integer ได้นะ โดย string เนี่ยมันจะแบ่งครั้งแรกด้วย semicolon นะครับ ก็คือแสดงว่าเราต้องมีการ split อยู่ สอง ครั้งก็คือครั้งแรกเนี่ย split ด้วย semicolon นะครับ และแสดงออกมาว่ามันมีกี่ตัวนะครับ มันมีกี่ชุดนะ แบบนี้มี สอง ชุด แบบนี้มี หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วเราก็ใช้ for loop เนี่ยวนไปนะครับ ว่าสมมุติมันมี สอง ชุดเนี่ยก็ทำสองชุด ถ้ามันมี สาม ชุดก็ทำสามชุด มี สี่ ชุดทำสี่ชุดนะครับ ในชุดย่อยๆเนี่ยที่เราแบ่ง semicolon มาแล้วนะครับ เราก็แบ่งอีกทีหนึ่งด้วยคอมมานะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยที่คอมมาแล้วเราใช้ for loop ง่ายๆนะครับ ในการเรียงข้อมูลต่อไปอ่ะดูที่โค้ดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ คุณจะเห็นว่านะครับ เราสร้าง list เปล่าๆมา list หนึ่งก่อนนะครับ รับข้อมูลเข้ามา a split ด้วย semicolon นะครับ และทำด้วยแต่ละตัวเนี่ยใน a เนี่ยเป็น เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วแต่นะครับ ก็มา split ด้วย เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ย split ด้วย comma นะครับ ได้ b มา จากนั้นเอา b เนี่ยมาจัดเป็น list นะครับ ที่มันมีค่า j กับ j บวกหนึ่งนะครับ คือเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง โดย j เนี่ยเริ่มจาก int b ศูนย์ ถึง int b หนึ่ง นะครับ คือ split ด้วย comma เนี่ย ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลขตั้งต้น ที่ด้านท้ายก็คือตัวสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ได้มาละ เสร็จแล้วคุณได้ list มานะครับ คุณก็มา sort นะครับ มา sort ด้วยคำสั่งนี้นะครับ sort list หนึ่งนะครับ key เท่ากับ lambda l เราใช้ แอล ศูนย์ นะครับ เป็น key นะครับ ในการจัดเรียงข้อมูล เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เวลาใส่ข้อมูลเข้าไป ก็ใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่จัดเรียงแล้ว สมมุติเราเอาตรงนี้ออก อันนี้คือ list หนึ่งเนี้ยยังไม่ได้จัดเรียงนะครับ เราก็รันดูนะครับ นี่มันก็จะออกมา สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม หนึ่ง สอง สอง สาม แล้วค่อยมาจัดเรียงซอสตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ